สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะ พามาดูนะครับ เจ้า Forza สามห้าศูนย์ นะ สีน้ำเงินนะครับ สียอดฮิตเลยนะครับนี่นะครับ สภาพรถเนี่ยสวยมากๆเลยนะฮะนี่นะครับ ดูนะฮะ โช้คหลังเป็น วาย เอส เอส นะฮะนี่ตัว G Sport นะครับนี่ดูสภาพรถรอบคันเลยนะฮะ สวยจัดเลยนะฮะ คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้ไมล์เท่าไหร่เอ่ย อ่า ไมล์นะครับ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะ นี่ ต้องบอกเลยว่ารถใหม่สภาพสวยนะครับ นี่นะฮะ คันนี้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ถูกกว่าราคาเปิดตัวท้องตลาดนะครับ นี่นะฮะ เรามีรถเลยนะครับ นี่ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ด้วยนะ คันนี้นะ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อเซลได้เลยครับ ศูนย์หกหนึ่ง แปดหนึ่งสอง แปดแปดแปดเก้า ครับ เซลเอ็กยินดีบริการครับ